ตอนที่นี่พอดีเพิ่นมีนักร้องนักร้องดังครับ ค่ายไงนะครับสังกัดค่ายไงเพิ่นสีมาร้องเพลงให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันนะครับ นักร้องที่เคยได้ยินบ่เนาะครับ ชื่อหยังเหรอแอนแอนหยังเหรอ แอนชญาดาบ่ ครับนี่นะครับนักร้องเพิ่นสิมาร้องเพลงให้ฟังนะครับเอาเอาขอเชิญพบกับนักร้องของเฮาสดๆจังบาทนะครับเชิญเชิญนะครับนักร้องเพิ่นตาฮักตาฮักพี่น้องครับผมยานหลงมากอยู่ครับ นี่ครับสวัสดีครับ งามบ่ครับงามบ่ครับสดๆนะครับ เชิญแนะนำตัวครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า สิเอิญว่าจังไหนค่ะ พี่พี่
เอิ้นเอิ้นว่าเพื่อนๆกันเลยครับมิได้หนาคือกันครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
ทุกๆคนนะคะ น้องแอนชญาดาค่ะ ศิลปินน้องไม้จากค่ายได้พ่นเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน มวลซืนโฮเซล
ครับ
นะคะ ของชมรมอีสานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
แมนครับ
โอซื้อเงา
เงาครับเงา
นะคะ มามีโอกาสมาฝากผลงานเพลงนะคะ ในอัลบั้ม ของเจ้าของเองนะคะ กะมานำทีมของมอลังสิตนะคะ
อันเพลงเพลงไหนก็ครับเพลงเพลงสองบอกครับ
แมนค่ะ
เพลงเพลงสองเพลงเพลงสองครับเพลงสอง เอาส่วนๆในบรรยากาศนะครับ
เป็นจังไหนก็ลองฟังเมืองนะคะ สืบเพลงว่าโทษดูหลายอายาวา โทษดูหลายอายาวา น้องเด้อ ย้อนบ่เจอ หลายวันคือทอดหลาย เห็นเบอร์โทรขึ้นจอ รับแน่ทองอย่าทำใจร้าย เว้าน้ำแน่จะคำน้ออายพอให้หัวใจดวงนี้มี แหง หนึ่งนาทีที่เงียบไปไม่เห็น เบอร์ ปานว่าจะ ผิดยังมอยละแม่ ว่างจากหน่อยบ่อายจ้า คือตอนหน้าคนไกลใจแล หรือสิให้หัวใจลงแดงคุณบ่คนโทร รับสายแน่รับสายให้แแน่ถ้าอายเห็น เบอร์ ก็หูโลดเด้อว่าคือทอดหลายจึงได้โทร ก็หูอยู่ว่า งานยุ่งหลายแต่จังใดคิดทอดพาโล ก็เลยต้องโซ กดเบอร์มาเพื่อเติมใจ โทษดูหลายอายอย่าว่า น้องเด้อ ฮักเสมอจึงกดเบอร์เที่ยวกวนใจ บ่ได้แกล้งให้อายรำคาญแต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใด โทษดูอย่าว่าเด้ออายก็ย้อนหัวใจคือทอดอาย หลาย ขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจนะคะ รับสายแน่รับสายแน่ถ้าอายเห็น เบอร์ ก็หูโลดเด้อว่าคือทอดหลายจึงได้โทร ก็หูอยู่ว่า งานยุ่งหลายแต่เฮ็ดจังใดคิดทอดพาโล ก็เลยต้องโซ กดเบอร์มาเพื่อเติมใจ โทษดูหลายอายอย่าว่า น้องเด้อ ฮักเสมอจึงกดเบอร์เที่ยวกวนใจ พอได้แกล้งให้อายรำคาญแต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใด โทษดูอย่าว่าเด้ออายก็ย้อนหัวใจคือทอดอายแหงอย่าปล่อยให้หัวใจลงแดงรับสายน้องแน่
สดสดสวดนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เพลงเพลงว่าหันซื้อเพลงว่าอย่างก่อนครับ
โทษดูหลายอายาวาค่ะ
โทษดูหลายอายาวา
ค่ะ
ผมบ่เคยว่าหรอกครับ
บอแมนแมนบอกค่ะ
อันแผ่นซีดีนี่ถือมาเฮ็ดอย่างนอกครับนี่เนาะ
มื่อนี้เอามาแจกค่ะ
เอามาแจก
แมนค่ะ
อันสีแจกจังไหนล่ะครับนี่ครับหลาย
กะ
คนหลายปานนี้
เอาเอาเป็นจังสี่ได้อคันผู้ใดอยากได้ก็มาเอาโลด
ใครได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับแอน
นะคะ
คุณแอน
อ่า
ชญาดาครับมาเอาครับมาเอาครับผมสีแจกครับ
ขอบ ขอบคุณสำหรับอ่าพีพีแฟนคลับรายการชิงช้าสวรรค์นะคะขอเสียงนะคะ รายการชิงช้าสวรรค์กับอ่า นักแมนค่ะ อยู่โรงเรียนศรีกนวลค่ะศรีกนวลวิทยาคมนะคะเป็นศิษย์เก่านะคะเพิ่งจบปีที่แล้วเอง ค่ะขอนแก่น แมนค่ะค่ะ ขอเสียงคนขอนแก่นหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะ เอาเป็นว่าบ่เสียเวลา
อันอันเหลือสองแผ่นไหมครับสองแผ่นครับ
โอ้
โอ้ยโมแมนเนาะเหลืออีกสองมันนี่มันขอดออกมา
<laughs> พิธีกรบ่เอาไว้ป่ะคะ
เอา
แล้วยังมีอีกนะคะ
มีหลายอยู่ครับพี่น้องครับมีหลายครับ
มื่อนี้เอามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
เอาเป็นว่าไผอยากได้ติดต่อนะครับเด้อ
ค่ะ
มันมันมันสีเหลือครับ
มื่อนี้นำผลงานเพลงอยู่ในอัลบั้มมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะเป็นผลงานเพลงที่มีจังหวะในจักหน่อย อยู่แท็กที่แปดนะคะ ชื่อเพลงว่าหักคือทอดอายเด้อ ลุกขึ้นมามวนน้ำกันแน่เด้อ เปิดฟังในเด้อราคาเอาไปแล้วนะ โอดแท้นอนอความคือทอดบ่ฮู้สิจอดเอาไว้บอนใด กดเบอร์หาสักเหลือเมื่อคุยกับอาย วางสายใจมันก็เริ่มเหงา ขอบคุณค่ะ อยู่ทางนั้นสิคือกันบ่อายแบบว่าหัวใจคือสิไข่สิหนาวหนึ่งนาทีที่ไม่ได้ยินเสียงเว้าความเหงาลมทับใจจนแบก จึงกดเบอร์โทรหา เหมือนบ่ได้คนรูปหล่อขอบคุณค่ะเมื่อแลงอายว่างบ่ โดนละน้องบ่ได้ควงแขน บ่ได้กินข้าวน้ำกัน หลายวันห่างคำว่าแฟน คิดฮอดอายก็แม่น ว่างตอนใดให้อายสื่อสาร สำนีก่อนนอนที่ขอว่างแล้วอายเกรงใจเจ้านายเพิ่นยืนมองตั้งนาน ก่อนวางสาย ไปเฮ็ดงานยืนยันว่าคิดทอดอายเด้อ ขอบคุณค่ะ จำได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไม่เคยลืมกันค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กดเบอร์โทรหา เหมือนกดได้คนรูปหล่อ เมื่อแลงอายว่างบ่ดนละน้องบ่ได้ควงแขน บ่ได้กินข้าวน้ำกัน หลายวันห่างคำว่าแฟน คิดฮอดอายกับแม่น ว่างยามใดให้อายสิพา สำนีก่อนนอนที่ขอวางแล้วอายเกรงใจเจ้านายเพิ่นยืนมองตั้งนาน ก่อนวางสายเฝ้าไปเฮ็ดงาน ยืนยันว่าคิดฮอดอายเด้อ
อาจจะจับโดนหลายด้วยครับ
สวดสวดจังหวัดนะคะ
จบลงไปครับไอ้คุณแอนแอนนี่ก็ครับผมยังจำไม่ได้อยู่
แอนชญาดาค่ะ
แอนชญาดา ครับผม
ซื้ออาจสิเอิญยากในจักหน่อย
ครับ
ค่ะ
กะสุดท้ายมีมีเพลงอย่างอีกบ่ครับ
มอละค่ะเบิร์ดละค่ะ
กะให้ฝากอัลบั้มกับพี่น้องแฟนเพลงนะครับ
ค่ะ กะวันนี้นะคะน้องแอนชญาดานะคะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกจักคนหนึ่งนะคะขอฝากซื้อฝากเสียงฝากผลงานเพลงโทษดูหลายอายวานะคะแล้วแล้วนี่ก็สิว่างแผงล่ะเด้อจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจและก็อุดหนุนให้กับ เอ่อ สิสิว่าจังใดค่ะ คนอีสานน้ำกัน <laughs> นะคะขอบคุณสำหรับดอกไม้แล้วก็รางวัลน้ำใจนะคะขอให้อยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนนะคะเด้อ สุดท้ายนี่ขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ โอ้ โสดอีหลีวะค่ะ
ครับสุดท้ายกับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝากฝากไปอีกหน่อยครับ
ค่ะ
ทันดังทันดังก็นี่ก็อย่าลืมชมรมอีสานอย่าลืมสหพันธ์ของเฮาด้วยครับเด้อ
อ๋อ บ่เรื่องค่ะบ่เรื่องขอบคุณหัลายๆขอบคุณสำหรับ
คร บ ขอบพระคุณครับสมมติสวัสดีพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ครับนักร้องคนอีสานบ้านเฮานะครับ